ในวันที่ฝนตกพรำๆ บนถนนสายเก่าแห่งหนึ่ง ในชนบทที่ไม่มีใครจำได้ว่าเป็นที่ไหน มีเหตุการณ์ที่น่าสยองขวัญเกิดขึ้น เมื่อคนในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงการปรากฏตัวของชายคนหนึ่ง ที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุบนถนนเส้นนี้ ชายคนนี้ชื่อว่าปกรณ์ เขาเป็นคนทำงานขับรถส่งสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่มักจะขับรถเที่ยวนี้ทุกวัน เส้นทางที่เขาต้องเดินทางผ่านนั้นค่อนข้างอันตราย มีการเลี้ยวโค้งและเส้นทางที่คับแคบ แต่ว่าคนขับทุกคนที่ใช้เส้นทางนี้จะต้องคุ้นเคยกันดีกับมัน แต่คืนหนึ่ง กลับมีอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ปกรณ์ขับรถมาจนถึงจุดที่โค้งสุดท้าย รถของเขากลับเสียการควบคุม และพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ข้างทาง รถพลิกคว่ำและชนเข้ากับเสาหินริมถนน จนกระทั่งปกรณ์เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นไม่นาน ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเสียงแปลกๆ ที่พวกเขาได้ยินในคืนฝนตก เสียงฝีเท้าที่ดังมาจากทางถนนกลางดึก เสียงนั้นดังออกมาเป็นช่วงๆ จนทำให้ผู้คนที่อยู่ใกล้ๆ เริ่มตกใจ โดยเฉพาะเมื่อเสียงฝีเท้านั้นเป็นเสียงของใครบางคนที่ไม่ได้เห็นตัวตน แต่กลับสามารถได้ยินเสียงเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกคืน หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าขนลุกที่สุด คือเมื่อมีคนหนึ่งจากหมู่บ้านที่ไปเดินทางตามถนนในคืนหนึ่ง เขากำลังขับรถผ่านโค้งที่เกิดอุบัติเหตุ และเพิ่งจะถึงจุดนั้น เขากลับเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนน ในสภาพที่เปียกโชกจากฝน ท่ามกลางความมืดมิด แต่เมื่อเขาจอดรถและมองออกไป ชายคนนั้นกลับหายไปในทันที แต่ไม่ใช่แค่นั้น ยังมีอีกหลายคนที่บอกว่าเคยเห็นชายคนนี้ปรากฏตัวขึ้นในตอนกลางคืน แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร แต่เสียงฝีเท้าที่ไม่ได้มาจากใครบางคนที่มองไม่เห็น ก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆ จนหลายคนเริ่มทนไม่ไหว และหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านถนนเส้นนี้ในยามค่ำคืน หนึ่งในเหตุการณ์ที่ยังคงไม่หายไป คือการที่ชายที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเคยเจอวิญญาณของปกรณ์ในคืนหนึ่ง เขาเห็นภาพของชายที่ยังคงสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมือนกับตอนที่เขาขับรถก่อนที่จะเสียชีวิต วิญญาณของปกรณ์ยืนอยู่บนถนนในตอนกลางคืน สายตาของเขาจับจ้องไปยังคนขับรถที่ผ่านไป ไม่พูดอะไรสักคำ แต่เหมือนจะส่งเสียงทุ้มๆ ออกมาในคืนที่เงียบสงัด หลายคนเชื่อว่าเมื่อวิญญาณไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่สงบได้ มันก็จะยังคงวนเวียนอยู่ในที่ที่มันตาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความหลอนที่เกิดจากการปรากฏตัวของวิญญาณนั้นกลับไม่ได้หายไปไหน พวกเขากลับพบว่า แม้ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านถนนเส้นนี้ แต่มันกลับเป็นเหมือนกับการกลับไปในห้วงเวลาของฝันร้ายที่ไม่เคยสิ้นสุด เรื่องราวนี้ยังคงเป็นความทรงจำที่หลอนให้กับคนในหมู่บ้านทุกคน โดยเฉพาะในคืนฝนตกที่มีเสียงแปลกๆ ลอยมาให้ได้ยิน ความเงียบสงัดกลับกลายเป็นความหลอนที่ไม่อาจหนีพ้น ทุกคืนที่ผ่านไป เสียงฝีเท้าที่ลอยมาจากที่ไหนสักแห่ง จะคอยติดตามและคุกคามจิตใจของผู้คนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบางคนต้องยอมแพ้และหลีกหนีจากความหลอนที่ไม่สามารถเข้าใจได้ และนี่คือเรื่องราวที่คนในหมู่บ้านยังคงเล่าขานกันต่อไปในทุกๆ คืนที่ฝนตก เพราะไม่มีใครรู้ว่า ปกรณ์ยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น รอคอยบางสิ่งที่เขายังไม่สามารถไปได้ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ชาวบ้านเริ่มชินกับเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นทุกคืน แต่ทว่าบางครั้งการหลอนเหล่านี้กลับทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวของปกรณ์ไม่ได้หายไปจากความทรงจำของคนในหมู่บ้าน แต่กลับเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของพวกเขาอย่างไม่รู้ตัว คืนหนึ่งในช่วงฤดูฝนที่ฝนตกหนักเกือบทั้งคืน วิญญาณของปกรณ์ได้กลับมาแสดงตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่การปรากฏตัวแค่ในช่วงกลางคืนเช่นเคย แต่การหลอนครั้งนี้กลับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนทั้งหมู่บ้านต้องหวาดกลัวจนถึงขีดสุด ในคืนนั้น ฟ้าแลบและฟ้าผ่าจากท้องฟ้าอย่างไม่คาดคิด อากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงก่อนฝนตก กลับกลายเป็นความหนาวเย็นที่จับกระดูกจนไม่สามารถทนได้ เสียงฝีเท้าเดินอย่างหนักแน่นดังขึ้นจากที่ไกลๆ คืนนั้นมีบางคนที่ยังคงเดินผ่านถนนเส้นนั้น หลังจากที่ได้ยินเสียงดังขึ้นมา เสียงฝีเท้าดังยาวและมีระยะห่างใกล้เข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน คนที่ขับรถคนนั้นหยุดรถทันที เมื่อรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ เขาหันไปมองทางข้างทางทันที และในขณะที่เขามองไปตรงนั้น เขาก็ได้เห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนน ในสภาพที่เปียกปอนไปทั้งตัว ใบหน้าของชายคนนั้นบิดเบี้ยวไปจากความเจ็บปวดที่ไม่อาจทนได้ เขาไม่พูดอะไรเลย แต่สายตาของเขาจับจ้องไปยังคนขับรถอย่างไม่วางตา ชายคนนั้นยิ้มออกมาเป็นรอยยิ้มที่ดูน่าสยดสยอง ทุกคนที่เห็นเขากลับรู้สึกว่า เขากำลังบอกให้รู้ว่ามันยังไม่จบ แล้วเสียงฝีเท้าของเขาก็ดังขึ้นตามมาอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ได้ยินแค่ในหูคนเดียว แต่มันกลับสะท้อนกลับมาจากทุกทิศทาง บางคนที่เห็นเขาก็เริ่มมองเห็นการเคลื่อนไหวแปลกๆ บนถนนที่แห้งแล้ง แล้วก็เริ่มเกิดการเคลื่อนไหวที่ไม่อาจอธิบายได้ บางคนในหมู่บ้านเริ่มบอกว่าไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ แม้ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านถนนในเวลาค่ำคืน แต่ในที่สุดทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นความหลอนที่ไม่อาจหนีพ้น คนที่ขับรถผ่านถนนนั้นในตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงการเดินทางตามมาแม้ว่าจะไม่เห็นใครยืนอยู่ที่นั่นก็ตาม เสียงของวิญญาณไม่เคยหยุดนิ่ง ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกได้ว่า ไม่ว่าจะทำอะไร วิญญาณของปกรณ์ยังคงอยู่ที่นั่น และเขาก็ยังคงเดินไปตามเส้นทางเดิมที่เขาตายไป นอกจากการปรากฏตัวของเขาในคืนฝนตก ชาวบ้านก็ยังเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างในยามเช้า เสียงน้ำหยดจากต้นไม้ เสียงกิ่งไม้ไหวเอนตามลม เสียงที่เหมือนจะสื่อถึงบางสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ ผู้ที่ผ่านถนนนั้นในตอนเช้าหลังฝนตก มักจะรู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนเดินตามมาแม้ว่าจะไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น การเล่าเรื่องนี้ยังคงเป็นความทรงจำที่หลอนให้กับผู้ที่เคยอยู่ในหมู่บ้านเส้นทางนั้น แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่เคยผ่านมาที่หมู่บ้านในวันหยุด ก็มักจะได้ยินเกี่ยวกับเสียงฝีเท้าที่หลอนมากมาย จนในที่สุด ถนนเส้นนั้นกลายเป็นที่เลื่องชื่อในเรื่องของความสยองขวัญที่ไม่อาจหักล้างได้ แม้ว่าจะพยายามหาทางออกจากความหลอนนี้ แต่การกลับมาของปกรณ์ในแต่ละครั้ง ก็ยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดของทุกสิ่ง เพราะในบางครั้ง วิญญาณที่ยังคงอยู่ไม่ยอมไปไหน ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในที่ที่มันตายแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม และในตอนนี้ ถนนเส้นนั้นยังคงเป็นที่หลอนของชาวบ้านที่ไม่กล้าเดินผ่านในตอนกลางคืน ความเชื่อที่ว่าเขาจะตามมายังคงเป็นเรื่องเล่าที่ไม่ยอมจางหายไปจากหมู่บ้านนี้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายปี แต่เรื่องราวของปกรณ์ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในจิตใจของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่เคยผ่านไปมาบนถนนเส้นนั้น การปรากฏตัวของวิญญาณปกรณ์ไม่ได้เป็นแค่ความหลอนในตอนกลางคืนเท่านั้น แต่มันยังมีผลกระทบไปถึงคนที่ไม่เคยสัมผัสกับเหตุการณ์นั้นโดยตรง เริ่มมีการพูดถึงกันในหมู่คนที่เคยขับรถผ่านไปตามถนนเส้นนั้น ในคืนนั้น ชายคนหนึ่งที่เคยขับรถผ่านถนนเส้นนั้นทุกวัน ในที่สุดก็ไม่อาจทนได้กับความหลอนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาเดินทางผ่านในคืนฝนตกที่มีฟ้าผ่าอยู่นั้น เขากลับได้ยินเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยดังขึ้นจากทิศทางเดียวกันที่เขาเคยพบเจอ และในครั้งนี้มันดูเหมือนจะใกล้เข้ามามากขึ้น เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของใครสักคนที่เดินอยู่ในป่า แต่เหมือนกับเสียงของวิญญาณที่คอยตามหลัง เมื่อเขาหยุดรถและหันไปมองทางข้างทาง เขากลับเห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น เหมือนกับภาพที่เคยเห็นในครั้งก่อนหน้านั้น วิญญาณของปกรณ์ยืนอยู่ตรงนั้นอีกครั้ง ท่าทางไม่เหมือนกับคนที่เคยรู้จัก เขามีท่าทางเหมือนคนที่เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ใบหน้าเขาดูเศร้าและทุกข์ทรมาน แต่ไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว ในคืนที่ฝนตกหนัก คนขับรถคนนั้นรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านจากวิญญาณ แม้จะอยู่ในรถที่มีความอบอุ่น แต่เขากลับรู้สึกถึงความหนาวที่แทรกซึมไปจนถึงกระดูก เขาพยายามเร่งเครื่องยนต์และขับไปด้วยความเร็วสูง แต่มันเหมือนกับว่าเขากำลังหนีไม่พ้นจากความหลอนที่ตามติดมา เขากลับมาที่บ้านด้วยความกลัวที่เกาะกินใจ แม้ว่าจะได้พักและนอนหลับ แต่ความหลอนก็ไม่เคยหายไป ในทุกๆ คืนที่เขาหลับ เขามักจะได้ยินเสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง เสียงฝีเท้าที่คืบคลานเข้ามาใกล้ๆ ไม่หยุดหายไป ในหมู่บ้านนั้น คนบางคนเริ่มเชื่อว่าปกรณ์ไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่สงบได้ เหตุการณ์ที่เขาตายโหงในอุบัติเหตุทำให้วิญญาณของเขาติดอยู่ในโลกนี้ และไม่สามารถไปที่ไหนได้ วิญญาณของปกรณ์ยังคงวนเวียนอยู่ที่ถนนเส้นนั้น คอยคุกคามและตามหาคนที่จะช่วยเขาไปจากที่นั่น หลายคนที่พยายามขับรถผ่านถนนเส้นนี้ในคืนฝนตก กลับบอกว่าเห็นเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ริมถนน ในขณะที่ไม่มีใครคาดคิด ในที่สุด บางคนในหมู่บ้าน
ได้ร่วมมือกันทำพิธี เพื่อช่วยให้วิญญาณของปกรณ์ได้ไปสู่ภพภูมิที่สงบ พวกเขาจัดเตรียมเครื่องเซ่น และจัดพิธีทำบุญ ให้แก่วิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อหวังว่าจะทำให้วิญญาณของปกรณ์ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานที่ยังคงตามเขามานานหลายปี หลังจากพิธีนี้ เรื่องราวของวิญญาณปกรณ์ก็เริ่มเงียบลง เสียงฝีเท้าที่เคยได้ยินในกลางคืนก็ลดลง และผู้คนที่เคยสัมผัสกับความหลอน ต่างก็รู้สึกว่าเขาได้ไปจากโลกนี้แล้ว แม้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าที่หลอนให้กับคนในหมู่บ้าน แต่ความทรงจำของชายที่ตายโหงยังคงอยู่ในจิตใจของทุกคน ในที่สุด ถนนเส้นนั้นกลายเป็นถนนที่คนไม่กล้าขับผ่านในคืนฝนตก แต่มันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหลอนที่ไม่มีใครอยากจดจำ วิญญาณของปกรณ์ไม่ได้อยู่กับหมู่บ้านอีกต่อไป แต่เรื่องราวของเขายังคงถูกเล่าขานในทุกๆ คืนฝนตก ในทุกๆ คนที่เคยผ่านมา เขายังคงอยู่ในความทรงจำ เป็นวิญญาณที่ไม่เคยหลุดพ้นจากความโศกเศร้า และความเจ็บปวดจากการตายโหงของตัวเอง หลายปีต่อมา แม้ว่าผู้คนในหมู่บ้านจะเริ่มคลายความหวาดกลัว แต่ก็มีบางสิ่งที่ไม่สามารถลืมเลือนจากเรื่องราวนี้ได้ เมื่อใดก็ตามที่ฝนตกหนักและฟ้าผ่าคำรามในยามค่ำคืน บางคนยังคงได้ยินเสียงนั้น เสียงฝีเท้าที่ดังมาจากทางโค้งที่เกิดอุบัติเหตุ หรือบางครั้งอาจเป็นเสียงของใครบางคนที่ร้องขอความช่วยเหลือจากความมืด ในตอนกลางคืนที่มืดมิด บางคนที่ขับรถผ่านถนนเส้นนั้น ยามค่ำคืน มักจะชะลอความเร็วลงโดยไม่รู้ตัว บางคนบอกว่ามันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่าง ที่ดึงดูดให้พวกเขาหยุดโดยไม่ทันตั้งตัว เหมือนกับการขับไปบนถนนที่เคยเป็นที่ที่ชาวบ้านเล่าว่า เขายังไม่ไปไหน ในหนึ่งในคืนฝนตกที่ไม่มีใครคาดคิด ชายคนหนึ่งที่เคยเป็นผู้ขับรถที่ผ่านถนนเส้นนั้นหลายครั้ง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง หลังจากที่เขาตัดสินใจไม่ขับรถผ่านถนนเส้นนั้นมาหลายปี เคยพยายามจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนฝนตก แต่กลับกลายเป็นว่าเรื่องราวเหล่านั้นตามหลอกหลอนเขาอยู่ทุกวัน คืนนั้นเขาตัดสินใจที่จะกลับมาและขับผ่านถนนเส้นนั้นอีกครั้ง แม้ว่าจะมีความกลัวแฝงอยู่ในใจ แต่เขาก็อยากรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร เขาขับรถไปตามทางที่เคยผ่านมาในคืนที่ปกรณ์เสียชีวิต เสียงฝีเท้าที่เคยได้ยินในอดีต เริ่มดังขึ้นจากทิศทางเดิม ชายคนนั้นหันไปมองที่ข้างทาง และจู่ๆเขาก็เห็นแสงไฟจากรถยนต์ ที่เขาขับเลี้ยวไปยังโค้งเก่า มันเหมือนกับการเดินทางย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลานั้น เมื่อเขามองไปในที่นั้น เขาเห็นสิ่งที่ทำให้ขนหัวลุก วิญญาณของปกรณ์ยืนอยู่ที่ริมถนน ท่าทางเหม่อลอย และใบหน้าบิดเบี้ยวไปด้วยความเจ็บปวด ในครั้งนี้เขาไม่สามารถหลบหนีได้เหมือนครั้งก่อน ขาทั้งสองข้างของเขาคลายตัวไม่ออก เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ลึกลงไปในจิตใจของปกรณ์ เขาเห็นภาพของชายผู้ตายโหงในตอนที่เขาเสียชีวิต ภาพที่จิตใจของปกรณ์ยังคงฝังแน่นในเส้นทางนั้น วิญญาณของปกรณ์หันมามองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า มือของปกรณ์ยื่นออกมาเหมือนจะขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีคำพูดใดออกจากปากของเขา เขาไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือ แต่ราวกับว่าเขากำลังบอกอะไรบางอย่าง ชายคนนั้นรู้สึกถึงอารมณ์ที่ท่วมท้น เขาคล้ายได้ยินเสียงปกรณ์ดังขึ้นในหู ทำไมไม่ช่วยฉัน เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของเขา เขารู้สึกถึงความทุกข์ทรมานที่ปกรณ์แบกรับมาในตอนที่เขาตาย เขาพยายามหันไปขับรถ แต่ก่อนที่เขาจะทำเช่นนั้น เขากลับได้ยินเสียงอีกครั้ง เสียงของการเดินที่ไม่ได้มาจากปกรณ์แต่เหมือนจะมาจากที่ไหนสักแห่งที่ไกลออกไป เสียงฝีเท้าของใครบางคนที่กำลังเข้ามาใกล้ เขาขับรถหนีไปด้วยความเร็ว แต่เสียงนั้นก็ยังตามมา ไม่ว่าจะไปที่ไหน เสียงฝีเท้าที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ กลับกลายเป็นการต้อนรับที่ไม่ต้องการให้หลบหนีไปไหน เมื่อเขามาถึงบ้าน เขาไม่สามารถหลับได้ในคืนนั้น จิตใจของเขากลับยังคงวนเวียนอยู่กับภาพของวิญญาณที่เขาเห็น ทั้งใบหน้าบิดเบี้ยว และความเจ็บปวดที่ค้างคาอยู่ในสายตาของปกรณ์ ในหลาย ๆ คืนหลังจากนั้น เขาเริ่มฝันถึงปกรณ์ซ้ำๆซากๆทุกคืน ปกรณ์มาในฝันพร้อมกับภาพที่ไม่สามารถหักล้างได้ ความเศร้าและความเจ็บปวดที่ไม่สามารถจบสิ้นได้ วิญญาณของเขาไม่ยอมปล่อยไป และมันไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่สงบได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายคนนั้นตัดสินใจไปหาผู้รู้เกี่ยวกับการปลดปล่อยวิญญาณ เขาได้รู้ว่าเมื่อวิญญาณของปกรณ์ไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่สงบได้ เพราะเขาไม่ได้รับการอโหสิกรรมจากการตายโหงที่เกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงทำพิธีกรรมให้กับวิญญาณของปกรณ์เพื่อให้เขาสามารถหลุดพ้นจากการติดอยู่ในที่นั้น ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานที่ปกรณ์พึงพอใจจะจบลง ตั้งแต่นั้นมาเสียงฝีเท้าที่เคยหลอกหลอนถนนเส้นนั้นก็เริ่มเงียบลงไป ผู้คนที่เคยขับรถผ่านทางเส้นนั้น ก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง บรรยากาศของถนนเส้นนั้นดูเหมือนจะเงียบสงบขึ้น ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกได้ว่า เรื่องราวของวิญญาณของปกรณ์ได้จบลงแล้ว และสิ่งที่ตามมาเป็นแค่ความทรงจำที่คอยหลอกหลอนใจของคนที่เคยได้สัมผัสมา